รายการ Spring Trendy นะครับช่วงนี้เราได้แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านมาร่วมพูดคุยนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ให้กำเนิดเจ้าดินสอขึ้นมานะครับคุณเฉลิมพลปุโนทกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CT Asia Robotics จำกัดนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลิมพลครับเมื่อสักครู่นี้เบรกแรกเราได้เห็นความสามารถของดินสอกันไปแล้วนิดนึงที่มาที่ไปของดินสออยากให้คุณเฉลิมพลพูดให้ฟังนิดนึงว่ามันกำเนิดขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรยังไงบ้างครับ
ก็อยากเห็นเมืองไทยมีอะไรที่มันเจ๋งๆในเวทีโลกนะครับก็มองหาอยู่ว่าจะเป็นอะไรดี
ครับ อืม
ก่อนอื่น CT Asia เนี่ยเราทำด้านซอฟต์แวร์มา 14 ปีแล้วทางด้าน
ครับ
call center software นะครับก็ส่วนแบ่งตลาดก็
ฮะ
70% นะครับเราก็เริ่มส่งออก
ฮะ
ทีนี้ก็เริ่ม
ครับ
มั่นใจว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยคนไทยก็ทำได้นะครับ
อืม
แล้วก็ไปเห็นเขาว่ามีวิศวกรไทยเนี่ย
ครับ
ชนะในเวทีโลกมาหลายเวทีนะครับที่เห็นตามหนังสือพิมพ์
ฮะ ครับ
เดี๋ยวก็ Rescue Robot เดี๋ยวก็หุ่นยนต์เตะบอลอะไรเงี้ย
แข่ง เตะบอลเตะอะไรเงี้ยเราก็เป็นแชมป์มาหลายหลายปีด้วย
ใช่ใช่ ใช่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 
ฮะ
คือที่น่าเสียดายคือว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยพอจบไปแล้วไม่มีงานทำ นะเพราะมันไม่มีบริษัทหุ่นยนต์ในเมืองไทย
อ๋อ ครับ
นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเอาคนเก่งตรงนั้นมารวมกับทีม CT Asia เดิมเนี่ยแล้วตั้งเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม อืม
ก็น่าจะ work น่าจะอยากเห็นนะอยากเห็นมันไปเมืองนอกเมืองนานะครับ
ครับ อืม
แต่ที่จะเอา อะไรนะ ทุเรียนกวนหรือว่าโอท็อปไปเมืองนอกอย่างเดียวให้มันมีของเจ๋งๆบ้าง
อ่า ให้ชาวต่างชาติรู้จักเราในภาพพจน์ใหม่ๆบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เลยรวมทีมนะครับนั่นคือ
อืม
แรงบันดาลใจหรืออุดมการณ์แรกที่เราเริ่มทำนะครับแล้วก็เกิดเป็นผลงานตัวแรกคือดินสอขึ้นมา
ครับ อืม เห็นบอกว่าตัวนี้เป็นต้นแบบสนนราคารวมแล้วงบประมาณในการผลิตดินสอขึ้นมานี่ใช้งบเยอะไหมฮะ
จริงๆใช้เยอะนะครับแต่ว่าเราตั้งราคาขายตัวละ1
ฮะ
ล้านบาทนะครับแล้วก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับอย่างที่พอจะทราบกันที่
อืม
MK เนี่ยซื้อหุ่นยนต์ตัวนี้ไป
ฮะ ฮะ
นะครับไป10 ตัวนะครับแต่ต้องพอพนักงาน
ครับ
MK ต้องแต่งตัวใหม่ไปเสิร์ฟอาหาร
หน้าตามันอาจจะเปลี่ยนดินสออาจจะเปลี่ยนรูปร่างไปนิดนึง
ก็ โครงสร้างเดิมแต่ว่าต้องไปใส่ชุดเขานะครับแล้วก็ทำงานเสิร์ฟอาหารนะครับก็จะเป็น
ครับ ครับ อืม
ที่แรกๆในโลกนะฮะที่ใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเป็นเรื่องเป็นราว
ครับจริงๆจริงๆดินสอเนี่ย
อยู่ที่เมืองไทย
กำเนิดขึ้นมาเพื่องานทางด้านบริการโดยเฉพาะหรือเปล่าฮะ
ครับคือหุ่นยนต์มี2ประเภทประเภทโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ อืม
นะครับซึ่งเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาครองอยู่นะครับ
โรงงานผลิตรถยนต์อะไรพวกนี้ นะฮะ
แต่หุ่นยนต์ประเภทสาย service robot เนี่ย มันยังไม่มีใครครองตลาด
อืม
ที่เห็นของญี่ปุ่นมาเนี่ยก็ทำมาโชว์กันยังไม่มีใครขายหรือไปใช้งานจริงๆ
ครับ อืม
นะครับซึ่งเราก็ดีไม่ดีเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่เอามาใช้ service robot จริงๆในร้านอาหาร
อืม อืม
นะครับที่ผมเคยพูดไว้ว่า vision ของเราเนี่ยคือเราเห็น
ครับ
หนึ่งบ้านหนึ่งหุ่นยนต์
อืม
นะครับ อีกภายในไม่เกินสัก10 ถึง 15 ปีจะมีหนึ่งบ้านหนึ่งหุ่นยนต์
ครับ อ่าฮะ
นะเราอยากเห็นว่าในส่วนนั้นเนี่ย
หนึ่งบ้านหนึ่งหุ่นยนต์
เป็นหุ่นยนต์ไทย
เหมือนในภาพยนตร์ที่เราเคยชมกันภาพยนตร์ต่างประเทศเงี้ยมีหุ่นเอาไว้คอยช่วยงานบ้านหรือว่าเอาไว้เป็นรักษาความปลอดภัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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  ใช่ครับแต่เบื้องต้นเราอาจจะเห็นหนึ่งร้านอาหารหนึ่งหุ่นยนต์ก่อน แล้วก็หนึ่งโรงเรียนหนึ่งหุ่นยนต์และสุดท้ายก็หนึ่งบ้านหนึ่งหุ่นยนต์
อ๋อ อืม ทำไมเราถึง เลือกที่จะให้หุ่นมาบริการในเรื่องในร้านอาหารก่อนนะครับรูปแบบมันง่ายต่อการบริการหรือว่าการผลิตยังไงฮะ
คือ มันมีวัตถุประสงค์ที่ พอจะเริ่มกันได้คือมันไม่ได้เอามาแทนคน
ครับ
คือในพศนี้ของหุ่นยนต์เนี่ยมันเอามาดึงดูดคน
อืม
เพราะฉะนั้นในร้าน MK เนี่ยก็ไปดึงดูดให้คนมาดูเป็นสีสัน
อืม ครับ
ไม่ได้เอาไปแทนคนยังไม่ถึงพศที่หุ่นยนต์ทำแทนคนได้นะเพราะฉะนั้นมันเป็น
อืม
marketing gimmick
ครับ
นะก็เริ่มอย่างนั้นนะมันเป็นไปได้แต่เอาหุ่นยนต์มาแทนคนเลยผมคิดว่าอีกสัก5
เออ
ปี 10 ปีอาจจะเห็นอย่างนั้น
อ๋อเพราะว่าบางคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะต่อไปหุ่นยนต์มาแย่งงาน
ใช่
หมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็กลัวเดี๋ยวพนักงาน MK เอาน้ำจิ้มมาราดมันอะไรเงี้ยกลัวตกงานจริงๆไม่ใช่มันเอาไปเป็นสีสัน
<laughs> อย่างที่ ครับอย่างที่เราจะเห็นดินสอในร้าน MK ในร้านอาหารอย่างเงี้ย รูปแบบหรือว่าศักยภาพของมันเนี่ยมันจะพัฒนาไปจากนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงครับมันสามารถรับคำสั่งคนมาสั่งอาหารเนี่ยสั่งดินสอได้โดยตรงเลยหรือเปล่าฮะ
เออ คือสั่งอาหารเนี่ยเป็นเรื่องยากเดี๋ยวคนนั้นเอานู่นเอานี่เอานั่นมันรายละเอียดมันเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราก็เลยเลี่ยงเรื่องนั้นออกไปก่อน
อืม
แต่ว่าเรื่องที่สร้างความประทับใจเนี่ยเช่นให้ไปโต๊ะไหนเนี่ยมันพูดภาษาไทยได้
ครับ
นะครับมันก็สั่งเด็กไทยนี่ดินสอเป็นเด็กไทยก็สั่งให้ไปโต๊ะ5โต๊ะ6มันก็เดินไปตามสั่ง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรที่เป็นความน่ารักคือเสิร์ฟ ถือเค้กไป แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ไปให้เด็กที่วันเกิดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีสันซึ่ง
อ๋อ
ใส่ความน่ารักเข้าไปในตัวของหุ่นยนต์
มันจะเป็นการสร้างกระแสเรียกว่าร้านอาหารร้านไหนไม่มีหุ่นยนต์อาจจะแบบว่าทำให้คนน้อยลงอะไรอย่างนี้ป่ะ
ดีมากเลยผมจะได้ขายเยอะ
<laughs> อย่างนี้เนี่ยถ้าเทียบกันกับเขาเรียกอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เนี่ยในบ้านเรากับต่างประเทศเนี่ยกระแสเรียกว่าการตื่นตัวหรือว่าการยอมรับอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
คือ
เทรนด์นี้มันจะมาในบ้านเราไหมอย่างเงี้ย
เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยเข้ามาธุรกิจหุ่นยนต์ก็ไม่ทราบนะว่า
ครับ
คิดว่าประเทศอื่นเขาล้ำหน้าไปไกลมากนะครับปรากฏว่าสิ่งที่เขาล้ำหน้าไปเนี่ยมันล้ำมาโชว์กัน
ฮะ
มันยังไม่ได้ล้ำมาในเชิงเอามาใช้จริงๆ
อืม ครับ
นะส่วนมากก็อยู่ในงานแสดงสินค้า
อืม
หรือในการเปิดตัวหุ่นยนต์แต่ว่าเอามาใช้จริงๆในร้านอาหารหรือในโรงแรมอะไรเงี้ยแทบไม่เห็นเลยนะ
ฮะ อืม ครับ อือฮึ
ก็แปลว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็นเขาตื่นตัวเรื่องของการทำนวัตกรรมเนี่ย เรากลับเป็นประเทศแรกๆที่เอามาใช้งาน
ครับ
นะครับเพราะว่ามันทำในเมืองไทยมันถูก
อืม
นะครับทำในญี่ปุ่นนี่ตัวนี้ก็10 กว่าล้านแต่เมืองไทยเราสามารถขายได้ตัวละล้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทำให้มันเริ่มได้ง่ายๆในเมืองไทยนะครับสิ่งที่เป็นข้อคิดสำหรับผู้ชมก็คือว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดเสมอว่า
ครับ
ต่างชาติหรือตะวันตกหรือญี่ปุ่นเขาล้ำหน้ากว่าเรา
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราสู้เขาไม่ได้
เราก็ไปเน้นเรื่องของเกษตรกรรมอะไรพวกนี้ไป
เพราะฉะนั้นเราแพ้เขาตั้งแต่ตอนที่เราคิดแล้ว
อ๋
ซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ใช่นะข้อเท็จจริงคือว่า
ครับ
เราเมื่อก่อนเนี่ย เราเอาความเก่งของคนไทยเนี่ย
อืม
ไปรับจ้างทำตามที่ต่างชาติสั่ง ประกอบยนต์ในเมืองไทย
บางทีที่เราเห็น ออกมาเนี่ยฝีมือคนไทย
เป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆเราไม่เคยเอาความเก่งและความได้เปรียบต้นทุนมาทำเทคโนโลยีของเรา
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างซึ่งถ้าจะทำให้เห็นก็ทำได้ว่ามันคนไทยทำตั้ง
อ่าฮะ
100% นะครับ
อืม เรียกว่าแบบนี้เนี่ยมันจะมีการของถ้าในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของบ้านเราเนี่ยต่อไปเนี่ยดินสออาจจะเป็นถือว่าเป็นตัวจุดประกายอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าฮะจะเป็นการมีการพัฒนามีการต่อยอดหุ่นยนต์รูปแบบอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะในอนาคต
แน่นอนครับ แผนระยะสั้นก็คือคงจะทำเป็นในเชิงentertainment อย่างที่เห็น
ครับ
ตอนนี้เราแผนระยะยาวอยู่นะครับจะเข้าสู่เราเรียกว่าเป็นserious robot business ละ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวิจัยและพัฒนาทำหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยให้ช่วยเหลือคนชรา
ครับ
นะครับแขนเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะจะไม่ใช้มอเตอร์มากมายอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หลายส่วนเราถูกปรับตอนนี้กำลังออกแบบอยู่นะครับ ซึ่งเป้าหมายของเรานี่คืออีก3ปีจากวันนี้
ครับ
2555 เราจะ export หุ่นยนต์ไปดูแลคนชราที่ญี่ปุ่น นะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่หุ่นยนต์ไทยขายไปที่ญี่ปุ่นนะ
โอ้โห คนดู ญี่ปุ่นซื้อของไทย ไปใช้ในญี่ปุ่น
งง
บ้าง
งงงกับตลปัด
เพราะปกใช่เพราะปกติเราจะต้องบริโภคสินค้าพวกเทคโนโลยีพวกนี้จากญี่ปุ่นเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
อย่างนี้ผมสังเกตนิดนึงที่ช่วงขาของดินสอเนี่ยจะเป็นล้อแทนที่จะเป็นขาเดินเหมือนแบบมนุษย์จริงๆเนี่ย
ครับ
ที่การออกแบบแบบนี้นี่เนื่องมาจากอะไรฮะ
ถูกแล้ว work
ถูกและ work
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นขาเนี่ยแพงมาก
ครับ
ขาอย่างหุ่นยนต์ที่เราเห็นเนี่ยต้องทรงตัวอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมันเป็นการพัฒนาที่แพง
ครับ
นะครับแล้ว ก็จะทำให้ดีทำยากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นล้อเนี่ยมันมั่นคงนะ
อืม ครับ
ปกติเราจะทำเพื่อดูแลคือหุ่นยนต์มาแล้วแต่ออกแบบเพื่ออะไรนะครับถ้าหุ่นยนต์ออกแบบเพื่อกู้ระเบิดเนี่ยมันต้องเป็นตีนตะขาบ
อืม
นึกออกไหมเข้าไปใน
อ๋อฮะอย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยนะเข้าไป
หรือใน